เจริญพรญาติโยมสาธุชนทั้งหลาย พบกับอาตมาพระมหาธีรนาถ อคธีโรในธรรมจักรภูผา วันนี้ก็มาใต้หน้าผา บรรยากาศแถวทางจงกรม อันนี้ก็แท่นนั่งสมาธิข้างๆทางจงกรม ก็กลายเป็นที่สบาย ตรงทางจงกรมนี่แหละ คำพูดที่ว่าป่าเขาลำเนาไพร เป็นที่อาศัยปฏิบัติธรรมเป็นความจริงที่ไม่อาจปฏิเสธได้ ป่าเขาลำเนาไพร ถ้ามันร้อนเราก็ไปนั่งริมผาข้างบนลมก็แรง ถ้ามันหนาวเราก็หลบมาข้างล่าง ลมก็ไม่มี แหงนหน้ามองดูนู่นลมบนยอดไม้บนหน้าผา เขาเรียกว่าลมเปลี่ยนทิศ ลมเปลี่ยนทิศใบไม้ก็เปลี่ยนสี ฉะนั้นอะไรอะไรมันก็เปลี่ยนไปตามฤดูกาลของมัน คนก็เป็นไปตามฤดูกาล นี่การ นี้ก็เป็นการออกพรรษาการบุญกฐิน เรื่องธรรมชาติมันก็มีการมีเวลาของมัน ฤดู ร้อนฤดูหนาวฤดูฝน พวกเราทั้งหลายก็มีการของพวกเราการกฐิน <laughs> ไม่มีแต่เพียง หนาวร้อนฝนเท่านั้น เรายังมีการกฐิน เนี่ยการกฐิน เป็นฤดูกาลแห่งบุญแห่งกุศล และเป็นฤดูหนาวด้วย ฤดูหนาวลมก็เป็นลมหนาว ฉะนั้นอากาศก็เย็น ใต้หน้าผาจึงเป็นที่หลบหนาวได้เป็นอย่างดี เป็นที่เจริญสติ เจริญสติก็คืออานาปานสติ กำหนดลมหายใจ เข้า จิตเราก็รู้ กำหนดลมหายใจออกจิตเราก็รู้ ที่เรียกว่าจิตตสังขารจิตตสังขารก็ความปรุงแต่งแห่งจิต หายใจเข้าก็รู้ว่าทุกข์หายใจออกก็รู้ ว่าทุกข์กำหนดฝึกหัด ท่านให้ฝึกหัดลมหายใจเหมือนฝึกหัดเขียน เขียนตำราก็ฝึกหัดเขียน เขียนหนังสือก็ฝึกหัดเขียน อันนี้เรื่องจิตเรื่องใจท่านก็ให้ฝึกหัด ฝึกหัด รู้ทั่วถึง รู้ทั่วพร้อมในกายของเรา นั่งก็รู้ รู้ตัวทั่วพร้อม หายใจเข้าก็รู้ว่าทุกข์หายใจออกก็รู้ หายใจเข้าก็รู้ว่าสุข หายใจออกก็รู้ว่า ว่าสุขว่าทุกข์ว่าสุขก็รู้ รู้ในจิตตสังขารของตนก็รู้หายใจเข้าหายใจออก กำหนด อภิชฌาโทมนัสก็จะออกไปจากใจของเรา นี่ท่านให้ประพฤติปฏิบัติ ลมหายใจแห่งธรรมะ จึงเป็นการแก้ไขเวรกรรมสุขทุกข์ในตัวเราได้ จะแก้เวรแก้กรรม ก็ต้องอานาปานสตินี่แหละ จะแก้ความทะเยอทะยานก็อานาปานสตินี่แหละ จะแก้ความเสียอกเสียใจก็อานาปานสตินี่แหละ ภาวิตาพหุลีกตาทำให้มาก เจริญให้มาก มหาพลาโหติมหานิสังสา มีผลมีอานิสงส์มากอานาปานสติ ภิกษุหรือว่าญาติโยมเข้าไปสู่ผาสู่ป่า อยู่ตาม ใต้ต้นไม้หรือรุกขมูล หรือว่าไปอยู่ตามถ้ำเงื้อมผาป่าช้าป่ารกชัฏ พึงตั้งกายให้ตรงดำรงสติให้มั่น แล้วเจริญอานาปานสติ อานาปานสติมหาพลาโหติมหานิสังสา มีผลมากมีอานิสงส์มาก ภาวิตาพหุลีกตา ทำให้มากเจริญให้มาก อภิชาวินัยยะโลเจ จะนำออกซึ่งอภิชาและโทมนัสเสียได้ อันนี้เป็นหลักปฏิบัตินี่เป็นการแก้ แก้ที่ใจของเราและเป็นความสุขในปัจจุบัน ฉะนั้นการภาวนาหรือการอบรมจิตใจ จึงมีความสำคัญในลมหายใจของเรา ลมหายใจของเราถ้าเอามีสติไปเกี่ยวข้องไว้ ก็จะเป็นการดี <coughs> เป็นการสงบในจิตใจของเรา นี่แหละญาติโยมทั้งหลาย ถ้าจะรวมรวมธรรมะ คำสอนของพระพุทธเจ้า ไม่ว่าจะเป็นอริยมรรคมีองค์แปด ก็รวมมาอยู่ที่อานาปานสตินี่แหละ ไม่ว่าจะเป็นสติปัฏฐานสี่ก็รวมมาที่อานาปานสตินี่แหละ ไม่ว่าจะเป็นโพชฌงค์เจ็ด ธรรมอันเป็นเครื่ององค์แห่งการตรัสรู้ก็ก็ ไปจากอานาปานสตินี่แหละ ไม่ว่า วิชาและวิมุตติ ก็มาจากอานาปานสตินี่แหละวิชาคือความรู้แจ้ง วิมุตติคือความหลุดพ้น ฉะนั้นผลในปัจจุบันของผู้เจริญอานาปานสติ คือหนึ่งได้ถึงความเป็นพระอรหันต์ในปัจจุบัน สองถ้าไม่ถึงความเป็นพระอรหันต์ในปัจจุบันก็ถึงความเป็นพระอนาคามี ไม่ต้องกลับมาเกิดอีก ไปปฏิบัติแล้วก็ให้พ้นทุกข์ไปเลย แต่ท่านก็ยืนยันไว้อย่างนี้องค์สมเด็จพระบรมศาสดาสัมมาสัมพุทธเจ้า พระองค์ตรัสยืนยันและทำนายของผู้ประพฤติปฏิบัติอานาปานสติว่าเป็นผล มีผลมากมีอานิสงส์มาก อย่างผู้เจริญให้ถึงความเป็นอรหันต์ หรืออย่างน้อยถึงความเป็นอนาคามี เป็นอริยบุคคลเป็นอริยสงฆ์ ถ้าใครปฏิบัติตามนี้ฉะนั้นลมหายใจของเรา ก็อย่าหายใจทิ้งอย่าหายใจเสีย อย่าให้มันทิ้งมันเสียไปเหมือน ท่อรถยนต์เหมือนท่อไอเสียเลย ให้เป็นลมหายใจที่ มีอานาปานสติกำหนดลมหายใจเข้า ก็ให้รู้ ออกก็ให้รู้ สั้นยาวก็ให้รู้ สบายไม่สบายก็ให้รู้ สุขทุกข์ก็ให้รู้ ให้รู้ในลมหายใจของเรา รักษาลมหายใจของเรา นี่รักษาจิตอยู่กับพุทโธ หายใจเข้าพุทหายใจออกโธ มีสติอยู่กับพุทโธ ตัดสัญญาอารมณ์เครื่องปรุงแต่งต่างๆออกไปจากใจของเรา ยังจิตของเราให้หยั่งลงสู่สมาธิ นี่เป็นอานาปานสติ ไปแก้เวรแก้กรรม เป็นบุญเป็นวาสนาเป็นบารมี เป็นการสร้างสร้างคุณงามความดีและเป็นสุขในปัจจุบัน เนี่ยการภาวนา เข้ามาสู่ป่าสู่ถ้ำสู่เงื้อมผาป่าช้าป่ารกชัด สู่รุกขมูลร่มไม้ สู่วัดวาอารามอันแสนที่จะสงบ เดินไปก็กำหนดไปในอริยบทเดิน ก็กำหนดอานาปานสติลมหายใจเข้าออก หรือเอาพุทโธไปจับ ยืนเดินนั่งนอน หรือทำการใดๆก็ตาม ขอใจของเราและกายของเรา ที่เรียกว่ากายคตาสติ ให้เป็นไปกับสติ และจิตของเราให้เป็นไปกับอานาปานสติที่เป็นไปในกายของเรา นี่ฝึกอยู่อย่างนี้ญาติโยมทั้งหลาย ท่านจึงบอกว่า มหาพลามีผลมากมีอานิสงส์มาก มหาพลานี่คือมีผลมาก มหานิสังสาคือมีอานิสงส์มาก ภาวิตาคือทำให้มาก พหุลีกตาคือเจริญและทำให้มากๆทำให้บ่อยๆ ทำให้มากยิ่งกว่ากินข้าวกินน้ำอาบน้ำอาบท่าเราก็อาบเช้าอาบเย็นเฉยๆ เว้นแต่ตัวสกปรกอาบกลางวัน แต่ว่าอานาปานสติท่านให้ทำทุกลมหายใจเข้าออก แล้วกำหนดสติทุกลมหายใจเข้าออก ตั้งสติอยู่กับการภาวนาอย่างนี้ นี่แหละจะนำความไม่ดีออกจากตัวเรา และเป็นสุขในปัจจุบัน ก็ขอเชิญทุกท่านกำหนด ธรรมทั้งหลายที่พระพุทธองค์ทรงสั่งสอนไว้ ก็จะมารวมอยู่ที่นี่แหละ อริยมรรคมีองค์แปดถ้าย่อมาก็คืออานาปานสติ ศีลสมาธิปัญญา ถ้าย่อมาก็คืออานาปานสติ ท่านจึงว่าเป็นกรรมฐานที่ทุกคน ประพฤติปฏิบัติได้ เข้าได้กับทุกจริต จริตอะไรอะไรก็ก็ตามเถอะ ถ้าเป็นอานาปานสติกำหนดลมให้หายใจเข้าออกมันเป็นที่สบาย กำหนดสติไว้ในตัวเรานี่เป็นสุขในปัจจุบัน พระพุทธองค์จึงทำนายเอาไว้เลยว่าผู้เจริญอานาปานสตินี้ ย่อมเกิดผลมากอานิสงส์มากในปัจจุบันคือถึงความเป็นพระอรหันต์ หรืออย่างน้อยถึงความเป็นพระอนาคามี เป็นพระอริยบุคคล อันนี้การเจริญอันนี้จึงสำคัญกำหนดลม กำหนดสติไว้ในตัวของเรา ไว้ในจิตในใจของเรากำหนด ใจของเราให้ มีสติมีสมาธิ กำหนดใจของเราไว้ให้ดีให้งาม ให้เหมาะให้ควรในตัวของเราจิตของเราใจของเรา จะเป็นการดีงามยิ่งนักในตัวของเรา จะเป็นความประเสริฐยิ่งนักในจิตของเรา ในใจของเรา เนี่ยหลักประพฤติปฏิบัติ ที่เราจะได้ประพฤติปฏิบัติ กำหนดญาติโยมทั้งหลายนั่งหาที่นั่งให้สบาย หาที่ภาวนาให้หายกังวลหายกังห่วง <coughs> หาที่ประพฤติปฏิบัติให้ดี ในจิตในใจของเรา แล้วก็พยายามทำจิตใจของเราให้เป็นบุญ เป็นกุศลกำหนดลมหายใจอยู่อย่างนั้น นี่ลมหายใจแห่งพุทธะ เป็นผู้รู้ผู้ตื่นผู้เบิกบาน ผู้เบิกบานก็คือรู้ เท่าทันสังขาร รู้เท่าทันความปรุงแต่งในตัวของเรา อันนี้แหละเป็นสิ่งที่ดีญาติโยมทั้งหลายการประพฤติปฏิบัติธรรมการเจริญธรรมะตาม หลักพระธรรมคำสอนของพระพุทธเจ้า ก็ต้องมีใจจดจ่อ ตัดสัญญาอารมณ์ความฟุ้งความปรุง และมีปัญญารักษาใจของตน และพยายามรักษาจิตของตนให้อยู่กับอารมณ์ของธรรมะข้อนั้นข้อนั้น อย่างเช่นพุทโธนี่ก็รักษาใจของเรา ให้อยู่กับพุทโธพุทโธหายใจเข้าหายใจออก จิตของเราก็จะดีใจของเราก็จะสบาย จิตของเราก็จะเบิกบาน อันนี้อานาปานสติเหมือนที่หลบเวรหลบกรรมอย่างหนึ่ง พักจิตพักใจของเราจากความยุ่งเหยิงวุ่นวาย คนเราวันหนึ่งวันหนึ่งคิดปรุงเยอะ ถ้ามีสติเป็นไปในกายในจิตของเรามันก็สบาย ในกายในจิตของเราจิตของเราก็สบาย กายของเราก็ไม่กังวลห่วงใย อะไรต่อมีอะไร เป็นความดีงามเลิศเลอ ในจิตในใจของเราให้มากๆใจของเราก็จะอยู่เย็นเป็นสุขในปัจจุบันและผลอันเป็นปัจจุบันก็พึงหวังได้ เนี่ยศีลสมาธิปัญญา ก็กำจัดอาสวะก็รวมลงที่อานาปานสติ ศีละปริภาวิโต มหพโลโหติมหานิสังโซ สมาธิปริภาวิตาปัญญามหพลาโหติมหานิสังสา ปัญญาปริภาวิตังจิตตังสัมมะ เดวะอาสเวหิวิมุตจติ อาสเวหิวิมุตจติ พ้นจิตพ้นจากอาสวะทั้งหลายทั้งปวง ไสยะที่ดังกามาสวาภวาสวะอวิชชาสวาติ นี่พระพุทธองค์ทรงแสดง นี่อานาปานสติกำหนด เข้าไปในอนิจจังทุกขังอนัตตาในตัวของเราเป็นอนิจจสัญญาก็กำหนดสติรู้ ในสิ่งที่ไม่เที่ยงเป็นทุกข์ไม่ใช่ตัวตน ในสิ่งที่มันเกิดมันดับทุกวี่ทุกวัน เนี่ยใครจะแก้เวรแก้กรรม ไปถวายสังฆทานอย่างเดียวเอาไม่อยู่ ต้องกำหนดอานาปานสติต้องภาวนา แผ่เมตตา มีจิตของเราที่สงบ ถ้าใครอยากจะ มีบุญวาสนาบารมี สรรสร้างคุณงามความดีอะไรก็ดีไปหมด อะไรก็เจริญรุ่งเรืองรุดหน้า ทำมาหากินในกิจการทำมาค้าขาย ก็ไม่เสื่อมไม่สูญหากินง่าย หากินได้หากินสะดวก มีชีวิตเป็นไปด้วยคุณงามความดีและความสุข ก็กำหนดอานาปานสติฉะนั้นท่านทั้งหลายจะเดินก็กำหนดลมหายใจเข้าออก ให้รู้เท่ารู้ทัน จะนั่งก็กำหนดลมหายใจเข้าออกให้รู้เท่ารู้ทัน จะยืน เดินนั่งนอนก็กำหนดลมหายใจเข้าออกถ้าหลับก็หลับไปกับ ความดีกับสติตื่นก็ตื่นมากับความดีกับสติใจมันก็เบิกบาน เพราะใจมีเครื่องยึด ใจมีเครื่องเหนี่ยวรั้งในจิตของเราใจของเราใจมีที่พึ่ง ถ้าใจมีที่พึ่งมันก็อุ่นใจจะเป็นจะตายก็เหมือนว่ามีคนดูแล เหมือนคนมันมีที่พึ่ง จะเป็นจะตายเดียวก็มีคนมาดูแลจะป่วยจะไข้ก็มีคนห่วงใย อันนี้สติที่อยู่ในตัวของเรา เป็นผลยิ่งกว่านั้นมีอานิสงส์ยิ่งกว่านั้น นี่แหละหลักปฏิบัติญาติโยมทั้งหลาย อานาปานสติ ท่านจึงบอกว่ามหาปลาโหติมหานิสังสามีผลมาก มีอานิสงส์มาก สำหรับผู้ประพฤติปฏิบัติและก็สิ่งสำคัญก็ไปแก้เวรแก้กรรมได้ อันนี้พระพุทธองค์ตัดเอาไว้เอง ถ้าจะบอกกรรมะ นิโรธคามินีปฏิปทา ข้อปฏิบัติให้ถึงความดับกรรม ก็คืออะไรก็คืออานาปานสติ พระพุทธองค์จึงตรัสว่ากัมมะ นิโรธคามินีปฏิปทาอะไรปฏิปทาข้อปฏิบัติให้ถึงความดับซึ่งกรรมคืออะไรก็คืออานาปานสติกำหนด ลมหายใจ กำหนดสติให้เป็นไปในกายในจิตของเรา กำหนดหลักธรรมหลักปฏิบัติเหล่านี้น้อมเข้ามา สู่จิตของเราโอปนยิโกน้อมเข้ามา อันนี้มีผลมีอานิสงส์ ไปแก้เวรแก้กรรมถ้าเราจะเพียง สวดมนต์เฉยๆเราไม่กำหนดใจของเราให้สงบก็ไม่พอ เราไปถวายสังฆทานกฐินพระป่า ที่จะไปแก้เวรแก้กรรมก็ไม่พอ ต้องกำหนดอานาปานสติเพราะท่านตรัสเอาไว้ว่ากัมมะนิโรธ กามินีปฏิปทาข้อปฏิบัติให้ถึงความดับซึ่งกรรมคืออะไรก็คือกำหนดอานาปานสติ มันจะแก้อันนี้ได้อันนี้เป็นประการสำคัญ ก็หาที่นั่งให้สบาย หาที่ภาวนาให้สะดวก มีบ้านก็มีห้องพระ บ้านใดมีห้องพระนี่เหมือนมีคลังมหาสมบัติ ถึงเวลาก็ไปสวดมนต์ เช้าสวดมนต์เย็น ถึงเวลาก็ได้ไปกราบพระ หรือว่าไม่มีห้องพระก็ไม่เป็นไรก็ตั้งหิ้งพระเอาไว้ บ้านไม่ได้กว้างใหญ่ไม่ได้มีห้องพิเศษอย่างนั้น เราก็มีมุมสำหรับกราบไหว้ สำหรับสักการะ สำหรับกำหนดสติของเรา หรือมีบ้านกว้างๆถ้าไม่ได้มาวัด ก็ดูลานเป็นที่เดินจงกรมในบ้านนั่นแหละได้ มีทางเดินไปเดินมาพุทโธพุทโธ ยกขาขวาพุทขาซ้ายโธพุทโธพุทโธ ก็เดินกลับไปกลับมากำหนดสติของเรา กำหนดสมาธิให้เกิดกับตัวของเรา ยิ่งถ้าได้มาสู่ อรัญญคโตวาสู่ป่า รุกขมูรคโตวา สู่รุกขมูลร่มไม้ สุญญารคโตวาสู่เรือนว่างในป่าในเขาในพงในไพรที่เรียกว่ากุฏิ ก็อาศัยที่นั่นเป็นที่ปฏิบัติสมาธิภาวนา ก็ยิ่งเป็นที่ร่มเย็นเป็นสุขในจิตในใจของเรา ก็จะไปถอดเสี้ยนหนาม ที่มันทิ่มแทงที่มันตำ ในหัวจิตหัวใจของเรา เนี่ยการภาวนาญาติโยมทั้งหลาย การแก้ใจของเรา นั่นแหละคือแก้เวรแก้กรรม แต่แก้ใจของเราไม่ได้มันก็แก้เวรแก้กรรมไม่ได้ ก็ให้มันถูก นะหมายความว่าแก้ให้มันถูกคือกำหนดสติ ในตัวของเรา กำหนดใจของเรา ให้ดีงามในตัวของเรา จะเป็นผลเป็นอานิสงส์ เป็นอย่างดีเยี่ยมในตัวของเรานี่ก็คือสิ่งที่ จะเป็นผลเป็นประโยชน์อย่างยิ่ง เป็นผลประโยชน์ในศาสนธรรมคำสอนขององค์สมเด็จพระบรมศาสดาสัมมาสัมพุทธเจ้า เนี่ยการรักษาสติเรียกว่า อบรมกาย อบรมจิต อบรมศีลอบรมปัญญา ก็อยู่ในอานาปานสติอบรมกายของเรา เนี่ยกายของเราก็มานั่ง นั่งนี่สบายเนี่ย ภาวนาอบรมกายของเรา อบรมจิตของเราก็รักษาใจของเรา กำหนดลมหายใจเข้าพูดออกโทเข้าธรรมออกโมเข้าสังออกโคจากนั้นก็พุทโธพุทโธไป ทำกายให้เบาทำจิตให้เบา ทำกายให้อ่อนทำจิตให้อ่อน ทำกายให้คู่ควรแก่ศีลแก่ธรรมทำจิตให้คู่ควรแก่ศีลแก่ธรรม อันนี้ท่านบอกเอาไว้แล้วกายปัสสัทธิจิตตปัสสัทธิ นะ กายละหูตาจิตตละหูตา กายเบากายอ่อน กายมุทุตาจิตตมุทุตา กายปาคุณละตาจิตตปาคุณละตาก็คือเป็นกายและจิตคู่ควรแก่ศีลแก่ธรรม กำหนดตัวเราให้เบาให้สบาย นะมาอยู่ป่าอยู่เขาอยู่ดงอยู่พงอยู่ไพร หรืออยู่บ้านของเราก็กำหนดสติ ให้เป็นผู้รู้อันเดียวเท่านั้น ทำจิตให้เป็นอารมณ์อันเดียว แล้วก็ภาวนา กำหนดลมหายใจเข้าออก เนี่ยทั่วรู้ตัวทั่วพร้อมในสรรพางร่างกายของเรา อันนี้พระพุทธองค์สั้นทงทำมาแล้ว รู้สึกจะทำมาตั้งแต่ ตั้งแต่เด็กเลยตั้งแต่อายุเจ็ดปี ก็นั่งแล้วนะกำหนดลมหายใจใจสงบตั้งแต่อายุเจ็ดปีแล้ว อ่าแล้วก็จากนั้นพระองค์ก็ได้ประพฤติปฏิบัติ จนขณะตรัสรู้อนุตตรสัมมาสัมโพธิญาณ ใต้ควงต้นพระศรีมหาโพธิ์ ก็กำหนดสติอย่างนี้แหละอานาปานสติ กำหนดลมหายใจสั้นยาวก็รู้ตัวทั่วพร้อมหมดทุกสิ่งทุกอย่างทุกประการ อันนี้แหละธรรมทั้งหลายก็มารวมอยู่นี่ พอกำหนดอานาปานสติได้แล้วก็เป็นเหตุให้เกิด เกิดสติปัฏฐานสี่ และเกิดโพชฌงค์เจ็ด เมื่อยังสติปัฏฐานสี่โพชฌงค์เจ็ดให้บริบูรณ์วิชาคือความรู้แจ้ง วิมุตติคือความหลุดพ้นก็บริบูรณ์ตามไปด้วย อันนี้จะได้ผลได้อานิสงส์ถึงขั้นถึงวิชาและวิมุตติ วิชาจรณสัมปันโน ถึงความเป็นผู้ ถึงความเป็นผู้มีความรู้และความประพฤติถึงพร้อม และวิมุตติ อาสเวหิวิมุตจตินะหลุดพ้นจากอาสวะทั้งหลายทั้งปวง อาสเวหิวิมุตจตินะ พ้นจากอะไรกามาสวาภวะสวาอวิชชาสวา มีพระองค์พระพุทธองค์ทรงแสดงเอาไว้ อย่างดีเลิศญาติโยมทั้งหลายก็น้อม น้อมเข้ามาสู่ตัวเราน้อมเข้ามาประพฤติปฏิบัติ ในตัวเราจะเป็นที่เย็นกายสบายใจเย็นจิตและก็ได้ผลได้อานิสงส์ ที่ว่าดับกรรมดับเวร ดับทุกข์ได้ก็ต้องกำหนดอย่างนี้ กำหนดเมื่อไหร่มันก็ดับทุกข์ไปเมื่อนั้นกำหนดใจเมื่อไหร่มันก็ดับเรื่องราวต่างๆไปเมื่อนั้นเมื่อเราได้นั่งอย่างนี้สบาย พุทโธพุทโธหรือกำหนดลมหายใจเข้าออกเข้าก็รู้ออกก็รู้ ในตัวของเรา หลับตาลงพอประมาณหลับที่เปลือกตา อย่าไปหลับสนิท และกำหนดให้ตัวมันเบากายมันเบาจิตมันเบา เรื่องต่างๆก็พลอยเบาตามไปด้วยถ้าจิตเบาแล้ว เรื่องในโลกนี้ก็เบาไปด้วยถ้าจิตมันหนัก เรื่องในโลกนี้ก็หนักไปด้วย นี่เอาธรรมะข้อนี้มาประพฤติปฏิบัติ วันนี้พูดถึง ภาวนานะอบรมกายอบรมศีลอบรมจิตอบรมปัญญา เป็นสิ่งที่เราต้องอบรมทุกวัน และอบรมด้วยการกำหนดลมหายใจเข้าออก มีสติรู้ อยู่กับตัว รู้ตัวทั่วพร้อมทั่วสรรพรางร่างกาย ทั้งในกายในจิตเราก็มีความรู้มีสติ เป็นเครื่องนำหน้า เป็นธรรมนำหน้าเดินนำหน้าตัวของเรา อันเป็นอุบาย ในการสร้าง ตัวของเราให้สงบร่มเย็นนี่คือเป็นธรรมะ เพื่อท่านทั้งหลายได้ฟังในวันนี้นะ ขอความสุขความเจริญ ความสวัสดิมงคล จงมีแก่ท่านทั้งหลายตลอดกาลตลอดไปแล้ววันนี้อาตมาพระมหาธีรนาถ อคฺคธีโรพร้อมกับธรรมะจากภูผาสมควรแก่เวลาแล้วละจึงขอเจริญพรญาติโยมทั้งหลายในวันนี้แต่เพียงเท่านี้เจริญพร